ครับ สิบสอง พฤศจิกายนของทุกปีถือว่าเป็นวันสำคัญคือวันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการเหตุงานครับมีการเสริมสร้างนะครับความรู้และทักษะการปลูกฝังจิตสำนึกของเยาวชนในเรื่องของความปลอดภัยซึ่งก็มีการจัดขึ้นอยู่ที่จังหวัดยโสธรครับ ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบแปด ตำบลยอครับอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรครับนายขันชัยทันทีมารองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานเปิดกิจกรรม สิบสอง พฤศจิกายนวันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการเหตุงานภายใต้หัวข้อจปทั่วไทยร่วมใจสร้างความปลอดภัยสู่สังคมไทยจังหวัดยโสธรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับมีนายวสันต์ปิยสถิสถิตสถิธรรมครับสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธรพร้อมด้วยคณะ หัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานสมาชิกชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการเหตุงานผู้บริหารสถานประกอบกิจการลูกจ้างนักเรียนและภาคีเครือข่ายจากภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมกิจกรรมกว่า สองร้อยห้าสิบ คนโดยทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรครับได้บอกว่าเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการเหตุงานหรือจปถือเป็นบุคลากรหลักที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนความปลอดภัยในสถานประกอบการการจัดงานมื้อนี้บ่เพียงแต่เป็นการเชิดชูเกียรติและสร้างขวัญกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการเฮ็ดงานเท่านั้นแต่ยังเป็นการสานพลังเครือข่ายและส่งต่อองค์ความรู้ด้านความปลอดภัยไปสู่เยาวชนซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการสร้างสังคมที่ปลอดภัยและยั่งยืน สำหรับการที่เลือกโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบแปด เป็นหม่องจัดงานปีนี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการปลูกฝังจิตสำนึกในด้านความปลอดภัยให้แก่เยาวชนโดยภายในงานก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจครับเป็นประโยชน์หลายอย่างบ่ว่าสิเป็นการสาธิตและฝึกปฏิบัติการใส่อุปกรณ์ป้องกันและระงับอัคคีภัยอย่างถูกวิธีการเฮ็ด ซี พี อาร์ ปฐมพยาบาลเบื้องต้นเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินรวมถึงเทศกาลและบูธกิจกรรมจากสถานประกอบการชั้นนำในจังหวัดยโสธรที่มาแสดงนวัตกรรมและให้ความรู้ด้านความปลอดภัยในการเฮ็ดงานของผู้เข้าร่วมงานนั่นเองนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมจิตอาสาของเครือข่ายเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการเฮ็ดงานและสถานประกอบการร่วมกันปรับปรุงภูมิทัศน์พร้อมซ่อมบำรุงระบบไฟฟ้าและประปาภายในโรงเรียนเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยต่อการเรียนรู้ของนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาสะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมือและความตระหนักถึงความสำคัญในการป้องกันอุบัติเหตุและรวมถึงการสร้างสภาพแวดล้อมในการเฮ็ดงานที่ปลอดภัยซึ่งบ่เพียงแต่ซอยลดความสูญเสียเท่านั้นแต่ยังส่งเสริมประสิทธิภาพในการเฮ็ดงานและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่องค์กรและจังหวัดยโสธรโดยรวมอีกนำครับ